สลดหดหู่สังเวชใจครับ เมื่อได้เห็นคลิปของน้องบุ้งและทีมงาน ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไป ถึงคอนโด โดนหมายเรียกโดนหมายจับกันทั่วหน้า กิริยาวาจาก็ก้าวร้าวหยาบคายตามฟอร์มบุ้งครับ แต่แววตาก็ซ่อนไม่มิด คือความหวาดวิตก ตกตื่นตระหนกตกใจกลัวแหละครับ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอก โจรอาชีพแท้ๆเนี่ยถูกตำรวจบุกบ้านมันยังต้องเผ่นหนีตาย นี่มันเด็กทั้งนั้น ไม่กลัวสิแปลก ซ้ำร้ายกว่านั้น ไอ้พวกนักการเมืองที่เคยคอยมาให้ท้ายถือหางคอยเชียร์อยู่นั่นน่ะ ตอนนี้เนี่ยออกมาปฏิเสธกันพันละวันเลยครับว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยข้องแวะไม่เกี่ยวข้องกับเด็กพวกนี้ ตกอยู่ในที่นั่งหมาหัวเน่าเต็มรูปแบบแล้วล่ะครับน้องบุ้ง เรื่องเลวร้ายแบบนี้เนี่ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับชีวิตน้องๆเยาวชนอีกหลายคนครับ สังเกตได้ตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เนี่ยมีการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแกนนำม็อบรุ่นแล้วรุ่นเล่าหลายรุ่นแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นน้องไม้ไม้ หมอลำแบงค์ครูใหญ่ไผ่ดาวดินอะไรพวกนี้นะครับ หลายคนแล้วครับไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ละคนก็ขึ้นมาโดดเด่นอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็โดนหมายเรียกหมายจับจำคุกกันไป 200-300 คดีก็มี ก็ซาก็เงียบหายไปครับ ผมอยากจะบอกน้องๆเหล่านี้รวมทั้งน้องๆรุ่นใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาต่อว่า ประเทศไทยมันมีมาก่อนน้องจะเกิด และต่อให้น้องตายไปแล้วเนี่ยประเทศนี้มันก็ยังจะมีต่อ รักประชาธิปไตยเป็นเรื่องดี แต่ดีที่สุดดีกว่านั้นคือต้องรู้จักรักตัวเอง รักครอบรักครัวรักพ่อแม่เราโน่น สุภาษิตโบราณบอกว่ากะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายก่อนไอ้พวกกะโหลกหนาเนี่ยสมองมันน้อย มันก็เลยตกเป็นเครื่องมือถูกหลอกใช้โดยพวกที่มันคิดว่ามันฉลาดกว่าเรา น้องๆทราบไหมครับ ว่าตอนที่น้องเย้งๆอยู่หน้าเวทีม็อบเนี่ยนะไอ้พวกแถว4แถว5ที่ไม่ได้โดนคดีอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้น่ะมันได้เป็นสสเข้าสภากันทุกคนใส่สูทไปทำงานทุกวันเงินเดือนเป็นแสน บางคนได้เมียเป็นสาวเมืองนอกโก้หรูทั้งเงินทองเกียรติยศ ขณะที่พวกกะโหลกหนาอย่างเรานี่ จบอนาคตไปเลยครับบางคนไม่รู้ว่าเรียนจบหรือเปล่าคนที่เรียนจบแล้วเนี่ยตอนนี้ได้งานในการอะไรทำ ไปสมัครรับราชการเขาเอาเหรอ เอกชนเขาอยากได้เหรอหรือจะประท้วงไปตลอดชีวิต มันไม่มีหรอกนะอาชีพนักประท้วงอยากไปสมัครเป็นสสก้าวไกลแล้วเขาไม่เอาคุณแล้วคุณโดนคดีน่ะไม่มีค่าสำหรับเขาแล้ว อยากจะฝากบอกน้องๆแล้วก็แล้วกันไปแต่น้องๆรุ่นใหม่ๆครับ รักตัวเองให้เป็น อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่คิดว่าฉลาดกว่าเรา อย่ายอมเป็นซากศพอย่ายอมเป็นก้อนหินเป็นสะพานให้พวกมันเหยียบย่ำเข้าสู่อำนาจ พอเราโดนเรื่องร้ายๆก็โยนเราทิ้งเป็นผ้าขี้ริ้วทำเรายังกับหมาหัวเน่า